สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผมวันนี้ผมกับควานอ้วนนะครับมาหาช้างพังอีหยังควานอ้วน
พังน้องส้มครับ
นี่ครับช้างพังน้องส้มนะครับ
ครับน้องส้มโอครับ เป็นครับช้าง
กะอ่ะเป็นอีหยังมีความสัมพันธ์อีหยังกับควานอ้วนจังไรนี่เจ้าของเพิ่นนี่
เป็น พี่น้องกันครับ เป็นพี่น้องกันครับพ่ออันพี่น้องกันทั้งอันพ่อครับพ่อผมเป็นพี่ชายคนใหญ่
โอ้ครับ
ครับ ที่ว่าตระกูลผมนี่มีสร้างมีสุคนครับ
ครับ
น่าอ่านามสกุลเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับนี่ก็สร้างพี่น้องผมกันครับคนหนึ่งคน
นี่ก็เป็นของควรตะ
คนตะครับ ครับ
แต่มือนี้เพิ่นบ่ว่างครับ
นี่เพิ่นว่าเพิ่นติดธุระครับเพิ่นติดธุระ
เพิ่นไปไสครับ
เพิ่นไปปลูกหญ้าครับเพิ่นเอาหญ้าไปปลูก
ไปปลูก
หญ้าเนเปียครับ ไปปลูก
ปลูก
ทางอำเภอจุมพลครับ
โอ้ไปปลูกซอยผู้ใดครับ
เลย ซอยของคนไรครับ
โอ้ไปปลูกหญ้าซอยควรลอยครับ
ครับสิปลูกหญ้าใส่น้ำฝนครับ
อ๋อครับ
แต่สิมีฝนตกบ่ตกดอกเด้อ
ครับนี่ก็อายุเพิ่นได้จักปีแล้วควรอ้วน
อยู่เพิ่นเอ่อประมาณยี่สิบหกครับ
เศร้าหก
ครับยี่สิบหก
เศร้าหกเนาะนี่แน่นอนแล้วเนาะ
ครับยี่สิบหก ครับยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับก็ว่าเอาจะสร้างไปสร้างลูกคอกนะ
ก็ยี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนาะ
สร้างสร้าง ครับ
ครับนี่ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนาะ
ครับคุณตัวสมบูรณ์ดีครับ
เอาเอาสวัสดี เอฟ ซี จังหน่อยนะควรอ้วนเพิ่นหูจักสวัสดีป่ะครับ
หูจักสวัสดีอยู่ครับแต่หางเพิ่นก็สิบ่แม่นควรเพิ่นเนาะก็สิบอกยากจักหน่อยหนึงเด้อครับ
โอ้เอาเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยว
สวัสดีจ้าเด้อ
โอกาสหน้าเนาะ
สวัสดีจ้าเบิ่ง
เบิ่งเพิ่นสิอันนี้บ่เอา
เออสวัสดีจ้าเด้อสวัสดีสวยเด้อสวัสดีสวยสวยสวัสดีสวยสวัสดีเสียงด้วยบ่บ่สูงบ่สูงสวัสดีจ้าเด้อสวัสดีสวยเด้อสวัสดีสวยมานี่มามา
นี่ครับ
สวัสดีจ้าเด้อสวัสดีสวยเด้อสวัสดีสวยเสียงเอ
อันนี
อ้
ครับ
ครับ
กะเฮากับบ่แม่นควรเพิ่นเนาะแต่ว่าก็เป็นสร้างพี่สร้างน้องครับแต่ว่าก็
ครับผมครับเพิ่น ครับแต่ก็จับเอากินน้ำกินยงกินน้ำได้ครับ
ครับ
ให้ยงให้ยาให้กินได้ครับ
นี่แหละครับเป็นสาวรูปงามอีกเชือกหนึ่งครับ
ครับ ครับสาวลูกงามครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปแรกเนาะควรอ้วนเนาะที่ว่าควรรักได้มาถ่ายเนาะน้องสมนี่เนาะกำลังได้มาถ่ายนี่เด้ครับ
ครับ แม่นบ่ครับ
แม่นครับคลิปแรกเลยที่ได้ถ่ายน้องสมนี่ครับ
อ๋อ อ๋อครับฟังสมครับเพิ่นสิอ้วนครับกระปุกลูกคือจังออมสินนี่แหละครับนี่
ครับ
ครับ
นี่หน้าตาเพิ่นก็สวยงามครับ
ครับ อ้วนท้วนครับไงครับกับผู้บ่ฮู้เพิ่นก็ว่าสร้างภูเพิ่นเด้
เดี๋ยวสิ ครับ
ครับเขาว่ามันไงนะครับไงหนาอยู่ผู้บ่ฮู้เพิ่นก็ว่าสร้างภูสร้าง
นี่ งามอีหลีครับน้องสมนี่ครับ
เบิ่งลักษณะเบิ่งแล้วครับ
สวดทรงองค์เอวเพิ่นกับเพิ่นได้ลูกได้เต้าแน่บ่คนอ้วน
เพิ่นผสมพันธุ์มาผสมพันธุ์มาหนึ่งเสือกสองเสือกสองเสือก สองเสือกครับ
แต่ว่าเป็นจังไดครับบัดนี้
ก็บ่นี่ฮะก็บ่บ่บ่มีหยังครับเพราะว่าเพิ่นก็สงสัยเพิ่นก็สิบ่ได้ให้แล้วว่าครับเพิ่นเพิ่น
อ๋อบ่ประสบความสำเร็จเนาะก็เว้าง่ายๆบ่ติดล่ะเนาะ
ครับ ครับบ่ติดครับ
คนอ้วนเนาะ
ครับเพิ่นตัวแรกผสมกับอันพ่อของทองคำทองแท่งครับ
อ๋อก็
ครับ
พัสดินเนาะ
ไพ่ไข่แมนครับไพ่พัสดินครับ
ครับ
ครับตัวที่สองเสื่องครับอันโอ้ผสมพันธุ์ครับอันหนุ่มสุรินทร์ครับ
หนุ่มสุรินทร์
ครับหนุ่มสุรินทร์
ไปวางโดนไปนี่
ไอ้ปีหนึ่งอะครับ
โอ้วางไอ้
พี่เขียดอยู่พุ่นครับตั้งแต่พี่เขียดเพิ่นอยู่พุ่นนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับไปผสมมันก็พี่เขียดเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าทำไมว่าผสมบ่ฮอดบ่ฮอดสิบเที่ยพี่สิบ่เอานำเพิ่นว่านะ
ครับเพิ่นได้
เพิ่นได้หาเที่ยหกเที่ย
อ๋อครับ
ครับ เพิ่นเลยก็บ่เอานำอีหลี
ครับครับครับ
ครับ เพิ่น
อันนี้ล่ะนี่ก็เบิ่งก้นเพิ่นครับนี่อ้วนเด้ครับพี่น้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับนี่
ได้ ครับ อ้วนครับ อ้วนสมบูรณ์ครับ
เต็มหมดครับนี่
นี่แหละครับมันอันเขาเอิ้นว่าสร้างถึงน้ำถึงท่าถึงหญ้าถึงนี่ครับ
ฟังเฮาโบเฮา ครับ
ครับถึงน้ำนั่นน้ำครับ
นี่ก็เป็นน้ำครับ
เออถึงน้ำ ถึงน้ำถึงท่าถึงหญ้าครับนี่
นี่ นี่
เออ
หญ้าอาหารก็เพียบพร้อมครับ
ครับหญ้าอาหารน้ำครับนี่กินอ้อยครับ
อ่าก็
อ้อยกับผสมอันต้นบนัดเลยนะครับนั่นเพิ่นก็ไว้ทาให้ยามแลงอีกเพิ่นก็สั่งผมไว้ว่าแต่แม่ว่าออกมาก็โยนให้น้องนำเพิ่นว่านะ
ครับอันนี้ก็เป็นช่วงแลงๆอากาศเย็นๆเนาะคุณอ้วนเนาะ
ครับ บรรยากาศเย็นครับบ่มียุงครับยามคืนออกมาก็บ่มียุงครับนี่
ครับ
เย็นสบายครับนี่ฟังแม่น้ำมูลครับเพิ่นสิลมลมพัดวีวีตลอดครับ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าเพิ่นจังน้อยคุณอ้วนไป
ครับมาหมดแล้วครับ
เบิ่งรอบโตเพิ่นนำ
ครับ
นี่
สมบูรณ์
สวยงามครับ
สวยงาม
เป็นตาฮัก
สวยงามครับ
นี่เพิ่นก็มีความสามารถหลายอย่างบ่คุณอ้วน
เพิ่นสิ เคาะเคาะเคาะเงี้ยนเคาะซ่านเคาะหัวมันนี่นะ
โอ้ อ๋อครับ
ครับเพิ่นสิเคาะมันก็ตะกี้เพิ่นก็เต้นไปอยู่เต้นเป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คงสิเต้นบ่ได้แล้วครับอ้วนแห้งๆครับ
อ้วนใหญ่แล้วเนาะ
ครับอ้วนใหญ่
กะการแต่ก่อนตั้งแต่น้อยๆกะก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่เนาะเพราะว่าวันนี้เกิดการไอ้น้ำหนักโตหลายเนาะคนอ้วนเนาะ
เฮ็ด ครับ อ่า ครับนี่ครับเกิดจากน้ำหนักตัวหลายครับ
น้ำหนักโตหลายแล้วก็
เอ้า
หลายอย่างแล้วครับโตใหญ่ขึ้นเนาะก็สิเฮ็ดบ่ได้
หลายอย่าง นะครับ แต่ที่บ่ได้
เท่าที่ควรปานใดครับนี่สาวสวยเฮาสวยงามอีหลีครับกับมื้อนี้อากาศดีพี่น้องอากาศดีอากาศดีอีหลีครับมื้อนี้
ครับ เอา ครับ
อันนี้ก็ยืนนิ่งๆครับโอกาสหน้าก็คงสิเห็นไอ้ควานเพิ่นแล้วเนาะควานอ้วนเนาะ
บรรยากาศดีครับ ครับ กันว่า
ก็ต้องเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วเพิ่นก็สิมาอยู่แล้วล่ะครับมามื้อ
ครับแต่ว่ามื้อนี้มาบ่สบเพิ่นครับควรรักมาบ่สบเพิ่นแต่ว่าก็ได้บอกเพิ่นไว้อยู่เด้
มื้อเพิ่นก็ แม่นบ่ครับ
ครับผมได้บอกเพิ่นไว้อยู่อาจเพิ่นสิจำบ่ได้อยู่คือเพิ่นสิไปปลูกหญ้าซอยควรลอยก่อนหรือจั่งใดก็
ครับเพิ่นไปปลูกหญ้าครับไปปลูกหญ้าใส่คนลอยอยู่บ้านแฟนของคนลอยครับ
ครับ
บ้านบ้านตึกชุ่ม
อ๋อครับ
บ้านตึกชุ่มอำเภอชุมพลนะครับเพิ่นไปปลูกหญ้าเพิ่นเพิ่นไปเอาหญ้าไปไว้ไหมครับมื้อมื้อนึงเพิ่นก็ค่อยสิปลูกครับมื้อ
ครับ อ๋อครับขนไปไว้เนาะ
ครับเพิ่นไปไว้ มื้อค่อยสิปลูก
นี่ล่ะครับ ถ้าทีมงานสร้างเฮาก็บ่ถิ้มกันมีหยังก็ไปช่วยเหลือกันจั่งซี้ล่ะเนาะควรอ้วนเนาะ
ครับ แม่ครับมีหยังก็ซอยเหลือกันครับ
ครับ
ซอยกัน ทุกอย่างทุกแนวแหละครับทีมงานต่างของเราครับ
นี่อันนี้ล่ะครับ สาวสวยเฮาก็
ครับ
คือว่าไอ้ควรอ้วนไอ้คือผมได้ยินข่าวว่าน้องสมเลาไอ้ถ่ายท้อง
ครับทายท้องครับ
ท้องเสียเป็นจั่งใด
ทายท้อง
อาการของเพิ่น
ทายท้องเพิ่นแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
หมู่หมู่บ้านนี่ทายทายท้องครับหมู่บ้าน
เมื่อวานนี้ก็
หมู่บ้าน
การถ่ายท้องก็เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนเนาะบางบางคนเพิ่นสิบ่รู้เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ครับผม
ก็คือว่าก็เว้าง่ายๆก็ท้องเสียแล้วเนาะคนอ้วนเนาะ
แม่นครับท้องเสีย
ครับ
ท้องเสียท้องท้องร่วง
อ่าท้องร่วงแม่นแม่นแม่น
ท้องไทยว่าท้องร่วงครับ
ก็ตอนนี้ก็
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับดีขึ้น
ครับก็ตอนนี้ก็ได้ดีขึ้นแน่แล้วครับ
ครับ
ก็กินหญ้ากินอาหารได้ธรรมดาบ่คนอ้วน
ครับกินธรรมชาติแหละครับ
กินได้ธรรมดาเนาะ
กินครับครับกินธรรมดากินธรรมชาติที่เก่า
ครับคันผู้เฒ่าผู้แก่เฮาว่าสมัยแต่กี้คันช้างถ่ายท้องดู๋ๆนี่เพิ่นสิเจริญเติบโตไป
โอ้ นี่ ครับเพิ่นสิเริ่มเติบโตเพิ่นสิใหญ่
ไปข้างหน้าเด้เนาะใหญ่ข้างหน้าเนาะคันตัวใดแฮ่งถ่ายดูแฮ่งแต่สิไอ้
แม่ครับเพิ่นสิใหญ่ ใหญ่ใหญ่ไปหน้า
ใหญ่แม่นก็คือกันกับไอ้อ่าลักษณะคนถ่ายพยาธินี่ล่ะเนาะคนอ้วนเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นครับ
ครับก็สิประมาณนี้ล่ะครับ
อ๋อ
นี่เพิ่นก็อยากหยอกอยากเล่นครับ
ครับ
ก็เพราะว่าไอ้ควานอ้วนกับน้องสมนี่ก็บ่ค่อยได้พ้อกันโดนเลยเด้เนาะควานอ้วนเนาะ
ครับผมเลี้ยงตั้งแต่น้องชายผมท่านออกออกเรียนครับเลี้ยงแต่ซ้ำ
อ๋อ
เลี้ยง
ช้างนี่เพิ่นสร้างเป็นช้างลูกคอกคือจั่งใดควานอ้วน
ครับสร้างลูกคอกสร้างนี่แหละ
สร้างลูก
สร้างแถวบ้านนี่แหละครับ
อ๋อครับก็ได้ไอ้อันนี้ต่อเพิ่นมาเนาะซื้อต่อเพิ่นมาเนาะควานอ้วนเนาะ
ครับ ครับ ต่อไปมากครับ
นี่ล่ะก็เป็นช้างลูกคอก
ซื้อมาแต่น้อยครับ
เพิ่นซื้อมาตอนจักปีครับควานอ้วน
ซื้อมาตอนตอนประมาณสิบปี
สิบปีเนาะครับ
ครับประมาณสิบ
ก็สิส่ำส่ำภูผาบ่
ครับประมาณสิบครับ
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ประมาณตอนสิบปีย่างน้อยๆย่างป๊อกป๊อกป๊อก
นี่แหละครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้ใหญ่เต็มสาวเพิ่นแล้วครับก็
อืม ขอไอ้เลิกขอ
ไอ้น้องสมนี่ก็ผมก็ควาญรักก็ได้เห็นตั้งแต่น้อยๆคือกันล่ะควาญอ้วน เห็นแต่น้อยๆพุ่นครับก็
อ้าว
บ่คิดว่าเพิ่นสิใหญ่แฮงปานนี้
ครับ ซื้อมาที่แรก
ซุมื้อมานี่ก็
เอามาที่แรกบ่มีผู้ใดคิดว่าสิใหญ่หรอกครับ
ครับ
ว่าแดงๆนะครับ
แม่น
ครับโตโตนี่ก็คนแดงๆเอามาหน่อยคนก็คนแดงๆครับ
ครับ ก็มาอยู่นำเพิ่นบ่แม่นสิสิบกว่าปีแล้วบ่ควาญอ้วน
สิบผู้ดีผู้ดีกับฮอดยี่สิบปี
อ๋อครับ
เขาว่า
นี่ก็
แต่ว่าเดี๋ยวอายุ
ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับก็เป็นของน้องตะครับกับของครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะครับ
ครับ
ครอบครัวเพิ่นนี่มีช้างจักเชือก
ผมว่าเพิ่นเคยมีหรือว่าตอนนี้ครับ
ตอนนี้ไหม
ตอนนี้นี่มีอยู่เสือกนึงนี่นะครับน้องสมนี่แหละ
อ๋อครับก็ส่วนมากบ้านเฮาสิบ่บ่ค่อยมีผู้ละหลายเชือกเนาะเพราะว่าการดูแลมันหลาย
บ่ครับ
มันก็หลายโตมันก็ ค่าอาหารค่าหยังมันก็หลายเนาะ
ครับ
เฮาก็เลี้ยงแต่พอว่า
เอาละ แม่
เนาะควาญอ้วน
ครับ
เฮาก็เลี้ยงแต่พอว่า เฮาเลี้ยงได้ดูแลเพิ่นได้ดีเนาะครับ
ครับดูแล
ครับ นี่แหละครับโอ้สวยงามครับ งามอีหลีพังน้องโบนี่ครับ
น้องสมครับ
โอ้ <laughs> พังน้องสมดิ
กันครับ
โอ้
ใครอยู่ใครได้อยู่ในกันนี่ปั้นเลขสิบเอ็ดครับ
โอ้ โอ้ก็เป็นพี่น้องกันเนาะครับโอ้ลางเที่ยก็ผมก็หลงครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอฟซี
ครับ ไอ้บอลนี่เพิ่นแนมเพิ่นเพิ่นแนมไปหาพังบ่วีเลยครับ
ครับ
เพราะเพิ่นได้กินกันนะครับ
ครับ นี่ก็สวยๆงามๆเพิ่นครับ
โอ้
นี่ งามอีหลีครับ
เพื่อนสมบูรณ์ดำดี
ครับนี่ก็ ก็เชื่องดีอยู่เนาะควาญอ้วนเนาะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยครับเชื่องครับ
สุดยอดเลยเนาะ
ครับสุดยอด
ก็แห่การแห่งานสมัยตะกี้ไปแห่การแห่งานตั้งแต่บ่ทันเกิดโรคระบาดโรคโควิดนี่ก็มีแต่เขานี่แหล้วเนาะ
ครับมีแต่แรงงานนี่ครับ
สวย
ครับมีแต่แรงงานแรงการนี่แหละ
ครับนี่
ไงต่างไงจะภาพไปหมดเลยจะภาพเพิ่นก็มัก
นี่แหละครับ ครับผมก็ฝากช่องสีดอขุนเงินนำเด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจฝากกด ซับสไครบ์ ครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงานได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมเด้อครับเด้อ ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ